สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี วันนี้กำลังเดินทางไปอู่นะครับ ก็ <coughs> วันนี้เหมือนเดิมนะครับ ใช้ วี เอ็กซ์ ร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ใช้ วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ทุกเช้า ก่อนที่จะ สตาร์ทรถหรือออกรถเนี่ยก็ เช็คน้ำมันเกียร์ เช็ค น้ำยาหม้อน้ำ เช็คน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ เดินดูรอบๆรถไม่มี ของเหลวหรือน้ำมันหยดลงพื้นนะครับ ก็เดินทาง สตาร์ทเครื่องไว้สัก หนึ่งถึงสองนาทีแล้วค่อยออกตัวนะครับ ทำอย่างนี้ประจำทำให้ชินไว้นะครับ ก็ ถึง รถเป็นรถที่ดีนะครับ แต่ว่าก็หมั่นดูแลนะครับ เพื่อความไม่ประมาทนะครับ เดินทางปลอดภัย ผมมั่นใจว่าเดินทางกับ รถ วี เอ็กซ์ ร้อยเนี่ย ปลอดภัยนะครับ ขับสบายแล้วก็ปลอดภัยนะครับ เดี๋ยววันนี้ ก็ภารกิจก็เหมือนเดิมนะครับ แวะไปร้านอะไหล่ ไป อพอดีเมื่อวานซื้อน็อตมาแล้ว มันผิดเบอร์นะครับ เดี๋ยวเอาน็อตไปเปลี่ยน แล้วก็ ไปทานข้าวบ้านแม่ยาย นะครับ จะ ดูซิว่า วันนี้ แม่ยายทำอะไรไว้ให้ทานตอนเช้านะครับ แล้วก็ วันนี้มีลูกค้านัดเอารถมา แก้งานนะครับ พอดีทำแอร์ไปแล้วก็ เห็นบอกว่าขับมาได้สัก สองเดือนละ แอร์ไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวจะเข้ามาเช็คดู แล้วก็ เมื่อวานมี ยกเกียร์ขึ้นเรียบร้อยหนึ่งคันรถทำเกียร์นะครับ เดี๋ยว ก็จะออกไป test เกียร์กันว่าหลังจากทำไปแล้วเนี่ย เกียร์ลูกนี้ออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยว ถึงร้านอะไหล่ละ เดี๋ยวขอแวะร้านอะไหล่ก่อนสักครู่นะครับ ก็รับอะไหล่มาเรียบร้อยนะครับ ก็ ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ ที่มือให้เรียบร้อย โอเค พร้อมเดินทางไปทานข้าว ก็ได้เวลาแล้วครับ น็อตตัวหนอน อ่ามันเป็นทองเหลืองนะครับ ตัวนี้ มันจะมี เดี๋ยวแกะให้ดู จะเป็นเกลียวแบบสิบมิล สิบสองมิลด้านในนะครับ ด้านนอกจะเป็นเกลียวหยาบ ก็เอาไว้สำหรับเวลา แก้เกลียวน็อตนะครับ เวลาน็อตมันเกลียวมันเสียอะไรเงี้ย ได้มาละ ก็เดี๋ยวเดินทางไป บ้านแม่ยาย โอเค ก็ วันนี้จะลองวิ่ง ปกติจะวิ่งเส้นสุขุมวิทสายเก่านะครับ ไปทางนู้นรถจะไม่ค่อยติด เดี๋ยววันนี้จะลองวิ่ง เช้านี้ลองวิ่งเส้นบางนาตราดดูว่าการจราจรจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว เจอกันอีกที ตอนถึงบ้านแม่ยายนะครับ ก็ตอนนี้ มาถึงบ้านแม่ยายแล้วนะครับ ขับจอดรถก่อน เมื่อวานเนี่ยแม่ยายผมเขาท่านไป ตลาดสดตะพงครับ อยู่ที่ ระยองนะครับ เป็น ขายอาหารทะเลนะครับ ที่นี่จะมีแบบ มีอาหารทะเลสดๆ ใหม่ๆ ให้เลือกนะครับ แม่ยายจะขับรถไปซื้อ นั่น นานๆจะไปทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เราลงไปดูกันว่าวันนี้ จะมี อาหารทะเลไหม นะครับ ขอสลับ กล้องเป็นกล้องหน้านะครับ แยกก่อน วันนี้มี ปลากุเลา นึ่ง นะครับ แล้วก็มี ไข่เจียวชะอม นะครับ แล้วก็มี ปลาทอด มาดู น้ำแกงส้มนะครับ แกงส้มชะอม นี่เป็น จับฉ่ายนะครับ ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยว ไปที่อู่กัน วันนี้ผมจะวิ่ง เอ่อ เข้าเส้นลัดเข้าไปใน บ่อกุ้งบ่อปลานะครับ เส้นนี้ วิวสวย วิวดีนะครับ เดี๋ยว มาดูกัน ชมพูพันทิพย์ สวยมากนะครับ เส้นทางผ่านไปอู่ มาลองเกียร์นะครับ วี เอ็กซ์ แปดสิบ ดีเซล หลังจากทำเกียร์เสร็จแล้ว เข้าเกียร์ นุ่มนวลนะ ไม่กระแทก เดินหน้า อืมเข้าเกียร์นุ่มนวลใช้ได้ ลองขับ อ่าก็เกียร์ก็ตอบสนองดีนะ